บ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ หลังจากที่เป็นกระแสข่าวเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของบอสบิ๊กครับ บางคนก็ว่าลาวเนี่ยมีกิ๊กครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่าสมภารกินไก่วัดซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปอยู่ใกล้ผู้ใดเนี่ยก็เป็นข่าวครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดครับ บอสบิ๊กนะครับ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดกับน้องฟินคลับแล้วพี่น้องนะครับ ว่าที่เป็นข่าวนี้เพราะอะไรนะครับ แล้วก็เปิดใจแล้วพี่น้องนะครับ หนึ่งนะครับ น้องฟินคลับกับบอสบิ๊กเนี่ยก็ไม่มีอะไรกันตามที่ FC ค่ายโตเกียวมิวสิค FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รู้ๆ กันอยู่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC อีกฝั่งหนึ่งหรือว่าท่านอื่นๆ ที่ไม่รู้จักนะครับ ก็อาจสิเข้าใจแล้ว ณ เมื่อวานครับพี่น้องนะครับ ลาวก็บอกแล้วว่าที่ถ่ายรูปนำกัน ที่สนิทกันก็เพราะว่าน้องฟินคลับคนนี้ได้อันดับ 1 ในส่วนของการดื่มนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าเป็นท็อปอันดับ 1 ในส่วนของ FC หรือว่าแฟนคลับที่เพิ่นมาซื้อดื่มอยู่บาร์โฮสครับพี่น้องนะครับ ก็เลยได้บินเที่ยวไต้หวันนะครับพี่น้อง พร้อมกับทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิก กันจั่งที่บอกไปว่ามีน้องฟินคลับเนี่ยสามคนครับพี่น้องที่บินไปด้วยนะครับพี่น้อง เพราะว่าแบรนด์โซเนี่ยเพิ่นก็ได้คัดเลือกเอาอันดับ 1 2 3 บินไปเที่ยวไต้หวันนำครับพี่น้องนะครับ สปอนเซอร์นะครับ อันนี้คือจบในส่วนของเรื่องนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดพี่หนุ่มโพสต์แบบซี่ครับ FC สะใจสุดๆ ครับพี่น้องนะครับ พี่หนุ่มก็โพสต์แบบนี้บอกว่า สรุปแล้วบอสมีสิทธิ์อยู่ใกล้แค่นัตตี้ พ่อใหญ่หนุ่ม แม่แซมมี่ มะเดี่ยว และบอสโน๊ตนะครับ ถ้าไปอยู่ใกล้ผู้อื่นเนี่ยก็เป็นข่าวเบิดติสู ลาวก็บอกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ พี่หนุ่มลาวก็โพสต์มาแบบนี้นะครับว่าคนอื่นมาอยู่ใกล้บอสบิ๊กเนี่ยเป็นข่าวเบิดนะครับ แต่ว่าเวลาข้อยไปอยู่ใกล้เนี่ยคือบ่เป็นข่าว ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็บอกอีกว่าข่าวนี้ก็มั่วคัก นายเด้ ประมาณนี้ครับผม นั่นแหละครับ ทำให้ FC ทางฝั่งของพี่หนุ่มเนี่ยถืกใจหลายครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่ากับบอสโน๊ตก็ยังไม่วายนะ ก่อนหน้านี้ก็ยังมีข่าวนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอยู่กับไผมักไผข้อยก็มักนำคือเก่านั่นละนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าเพจขอทานเอามาปั่นดีดีประเด็นนี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าแม่นอยู่ครับ ให้เพิ่นได้มีรักใหม่แน่นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าบางคนก็มีสติน้อยๆ เนาะ คิดวิเคราะห์บ่เป็นนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสงสารบอสบิ๊กจริงๆ โอ้ย อีกคนหนึ่งก็บอกว่าหิวแสงอยากได้ไลก์ก็เลยลงข่าวมั่วนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มีเพจข่าวแล้วก็มีช่องต่อๆ นะครับพี่น้องที่ลงข่าวจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กก็เฉลยแล้วว่าไม่มีอะไรนะครับพี่น้อง เป็นแค่ข่าวที่เขาประโคมขึ้นมาเฉยๆ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละพี่หนุ่มก็โพสต์มาแบบซี้แล้วก็คือจบในเรื่องนี้ครับพี่น้อง ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ